เออโอเค อีตีบีออกมาปีศาจอีเวนมึงอะไรเนี่ยฮะกูจะบวชเป็นพระอะไรไอ้สัตว์ฮะปล่อยได้แล้วอีห่า ไปไปอีผี เออไอ้เหี้ยกินเหล้านี่หึงไอ้สัตว์มึงไปเมาที่บ้านไหนมาไอ้สัตว์มึงไปแดกเครื่องเส้นที่ไหนมาไอ้ห่า ออกมา อีหอกหัก จั่วแรกนี่ก็ไอ้สัตว์ได้สเปโตแล้วไอ้เหี้ย เร็ว อีหอกหักออกมา เวรแล้วอีห่ามา ออกไม่ออกอีสัตว์ มึงจะออกไม่ออก หืม
อาจารย์มันใช้มาอีก
ใช้มาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ใช้มาอีกมึงก็กลับไปอีก อะไร เอ้ย กูจะเป็นพระอะไรอีกสองวันเนี่ยไอ้สัตว์ พรุ่งนี้ไม่นับวันบวชไม่คิดไอ้สัตว์กูกลายเป็นพระแล้ววันเนี้ย ไอ้ห่า ไอ้ เออ เออ ไป มึงไปเหอะไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะให้ตีปากไปหาเจ้านายมึงไอ้สัตว์เอาให้หิ้งถล่ม สำนักทลายเลยไหมไอ้สัตว์ที่ทำมาเนี่ยไอ้ห่า โอ้ย อีสัตว์อีผีกินสางเหม็นที่หาย เออเฮ้ย ออกไปเลยมึงอีหอกหัก ฮะ มึงกูขอสักทีหนึ่งเอ้าไปมึง สักขะทาวุธังเวสวรรณวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอ้ย ขะทาวุธังเวสวรรณวุธังเวสวรรณวุธัง ไป อีผีอีเวน ออกไป แม่ ไปเลยสักขะทาวุธัง
มันใช้กูมา
มัน โอ้ยมันใช้มึง กูก็ใช้มึงไปละไป ไอ้สัตว์หิ้งถล่มสำนักทลายไอ้หายนะ ว่ามันไล่กลับไปตู่ผู้กระทำเลยสัตว์ไป สักขะทาวุธังออกไปเลยมึงอีห่า แหมไอ้เคสแรกก็ตื่นเลย โอ้ย ทาวุธัง เวสสุวรรณวุธังเวสสุวรรณวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสสุวรรณวุธังเวสสุวรรณวุธังสักขะทาวุธังไปหอกหัก โอ้โหคนแรกนี่มึง อย่ากลับมาอีกนะอีเวน เออ ไป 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 สักขะทา มึงอย่ากลับอีกนะอีห่า รู้เปล่า
ไม่อยากมาไม่อยากมาแล้วอาจารย์ไม่อยากมาแล้ว
เออ ไม่อยากมาก็กลับไป
มันบังคับ
เออ มึงก็หนีออกไปดิมึงจะอยู่กับมันทำไมล่ะอีห่า
มันไปไม่ได้อาจารย์
มึงไปนรกนะอีสัตว์ไปชดใช้เวรชดใช้กรรมไงมึงจะหนีนรกทำไมล่ะ มึงหนีนรกทำไมล่ะมึงกลัวหรือไงกลัวนรกเหรอ มึงกลัวนรกมึงก็ตอนนี้มึงก็เหมือนกับอยู่นรกแหละไอสัตว์อยู่กับคนที่เหี้ยเนี่ยให้ฮา ไปนรกละรู้ป่ะอีหอกหัก ไปไป ลงนรกซะไอสัตว์ ลงนรกยังมีสิทธิ์ออกเหมือนติดคุกยังมีวันออกไอสัตว์มึงหนีไม่มีวันออกเลยนะอีห่า รู้ป่ะ ติดคุกยังมีวันออกไอสัตว์มึงหนีคุกนี่มึงไม่มีวันออกไปไหนเลยนะ ไปไป ออกไม่ออก ลงไม่ลงอีเหี้ยลงไปนรกซะไอสัตว์ เออมึงต้องกลับไปแล้วไอสัตว์กลับไปก็โดนใช้มา
ไปอาจารย์ไปแล้วไปนรกเลยไปนรกเลยอาจารย์
ไปนรกเออ นรกน่าอยู่กับไตห่าไอสัตว์ไปรอกูก่อนแล้วกันไอสัตว์
ไปแล้วอาจารย์
เออไอ้เหี้ย ไป ไปเลยไอสัตว์ เดี๋ยวกูจะไปรูดต้นงิ้วที่นรกกันไอ้เหี้ย ไม่มีหนามแล้วไอ้เหี้ย สึกหมดแล้วหนามเหนิมอ่ะ ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย กูไม่เชื่อคนหนึ่งแหละไอ้สัตว์มีเมียเยอะปีนต้นงิ้วไม่มีทางหรอกมีแต่ได้ดอกกุหลาบนางฟ้าเยอะเฮ้ย อย่าลืมมาเข้าฝันกูนะไอ้สัตว์ว่าต้นงิ้วตอนนี้หนามหนามนี่ไปยังหนามหมดยังไอ้สัตว์ ไปอีผี ไปนรกซะไปเขาซะอีหอกหัก เออไอ้เหี้ยมึงอย่ามาแค่นั้น มึงอย่ากลัวนรกไอ้เหี้ยนรกบางทีมันอาจจะน่าอยู่กว่าโลกมนุษย์ด้วยซ้ำไปไอ้ชิบหายโลกมนุษย์เนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนนรกแหละ ร้อนจะตายห่าตอนนี้ไม่เห็นดูอากาศอะไรสัตว์ นี่เนี่ยถ้าเกิดเวลามันหายแล้วใช่ไหมมันตีมันก็ไม่เจ็บมันก็ไม่ร้องเห็นไหมล่ะเนี่ยดูไลฟ์สดกูนะ บางคนแม่งไอ้เหี้ยตำรวจมากลัวบอกว่ากูจะทำร้ายร่างกายเนี่ยกูก็ตีเท่าเดิมแต่เมื่อผีมันไปนรกแล้วเนี่ย มันก็จบแล้วเอาลุกขึ้นมาอีหอกหักพระแสงของน้ำ แหมอีผีอีสัตว์ลืมบอกเลยว่าให้ดูหน่อยว่าต้นงิ้วนี่ตายตายไปหมดยัง โอเคนะอีห่าอ่ะกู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 ดีกูกูใจดีอ่ะกูไว้หน้าผากมึงทีนึง
จ้ะ
ไปอีสัตว์นะมันไปนรกแล้วอีเหี้ย
มันไปจริงเปล่าอาจารย์
กูก็ไม่รู้ถ้ามันมาอีกมึงก็มาหากูอีกดีสัตว์แหมเหี้ยถามอ่าอิงอ๋อปลุกก่อนปลุกก่อนปลุกก่อนนึงไอ้ยักษ์ไอ้สัตว์ไม่ใช่แหลกอย่างเดียวไอ้เหี้ยโอ้ยน่าจะไปแล้วเว้ย เออ
โอ้อาจารย์
อ๋อมึงมึงใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นไรตัน
เจ็บอาจารย์
อ๋อเจ็บโอ้นี่นี่มึงใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ผีนะ
อาเจ็บ
โอเคโอเคเจ็บกูละโอเคนี้อ่ะ
เราต้องอาบน้ำมนต์ไหม
อาบสิไอสัตว์ เออไปนะไปอาบนะ
จ้ะ
เชิญ ไม่ได้ด้วยเวลาบวชเป็นพระจะเรียกอีสัตว์ก็ไม่ได้มันหยาบคาย
อาบสอง